สรุป EF มันคืออะไรนะ
เป็นการทำงานของสมองส่วนหน้าตรงนี้ที่แบบควบคุมทุกอย่างเลยเรื่องอารมณ์ความคิดแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ ทักษะที่จำเป็นต่อร่างกาย
อ๋อแล้วอันนี้อะไรคะ
อันนี้ขี้แรกค่ะ อันนี้ขี้
ขี้แพ้
เหยียบขี้ไก่ไม่พอค่ะ
แปลว่าท้อแท้ง่าย
ท้อแท้ง่ายไม่มุ่งมั่นอย่างนี้มีหลายขี้มากเลยค่ะ
อย่างเหมือน ขี้เบื่อทำอะไรแป๊บเดียวเบื่อนะ
ตรงไหนขี้อะไรคะ
อันนี้มีขี้โมโห
เอางี้ถ้า
ขี้เหวี่ยงขี้วีน
ตรงนี้ถ้าใครมีขี้อะไรบ้างนะอ่านแล้วตรงกับตัวเองต้องหยิบขี้ออกมา
ขี้เหลวอะไรนะกายกายขี้เหลว
นี่ เกส อ๋อโอเค เอางี้เกสกายมานี่ก่อนถ่ายรูปก่อน ตรงนี้ก่อน
เกประบายนีโม่เหรอคะส่วนกายล่ะระบายอะไรครับ มานะโอ้เดี๋ยวมามารอชมผลงานนะ
เราเจอน้องเลยด้วยค่ะคนนี้
เป็นไงคะนี่ค่ะน้องแฟนคลับโบกมือ bye bye หน่อยค่ะ โอ้เสร็จแล้วไหนโบกมือ bye bye กล้องหน่อยค่ะ
เขินก็เหรอฮะ
เขิน bye bye ค่ะ
มีหนูยายคิ้วด้วยค่ะ
เกสเสร็จหรือยัง
โอเค
นี่ของกายชื่อกับด้านเลยนะ
เขาไปสแกนมาไงมันเลยสะท้อนกลับ
อะไรกันอะไรกัน โห
โอ้โห
กาย
เบาๆเบาๆไม่ปล่อยไม่ได้นะถ่ายรูปก็พอ
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่กายกาย กายระวังโดนฟาดหางนะ
เบานะเบาๆนะอย่าแกล้งไดโนเสาร์นะ
โห
จับมือก็พอจับมือก็พอ
ตัวใหญ่มากเลยตัวใหญ่มากเลย
ตัวจริงตัวปลอมนะ
น่ากลัวไหม น่ากลัว
โอ้โห
กาย
อย่าแกล้งไดโนเสาร์ค่ะ
เรามาอยู่ในโซนอีกโซนหนึ่งที่แบบว่าเด็กๆตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะนั่นก็คือ
60 บาท
ฮาร์เบอร์แลนด์ค่ะโอ้ ไหนกายเกต
ไป
อยากเล่นไหมคะ
60 บาทนะไปจ่ายตังค์มา
มาเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน ซุ้มนี้นะคะแค่ลงทะเบียนคนละ60 บาทนะคะแถมรองเท้าหนึ่งถุงเท้าหนึ่งคู่ด้วยปกติถุงเท้าคู่หนึ่งที่ขายที่ฮาร์เบอร์แลนด์ก็60 บาทอยู่แล้วนะก็เหมือนเล่นฟรีเลย
เอากายช่วยผลักหน่อยเร็ว
ว้าว
เล่นในเต่าเชียงใหม่ดีกว่าหนุก
หลังจากเราปล่อยเด็กๆนะคะที่ฮาร์เบอร์แลนด์
โอเคค่ะเดี๋ยว วันนี้มางานเด็กเราจะซื้อโกแก่ค่ะ
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวค่ะ
ตรงนี้เขาก็มีโซนช้อปปิ้งมากมายเดี๋ยวพ่ออินแม่แอนขอจบคลิปตรงนี้นะคะขอเวลาไปช้อปปิ้งก่อนนะคะถ้ารักกันชอบกันทำไงอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด
Subscribe กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งนะคะรักกันชอบกันอย่าลืมนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
subscribe กดกระดิ่ง